บทที่ 133 เมื่อทุกเรื่องประเดประดังเข้ามาอย่างพร้อมกันอย่างต่อเนื่องทำให้เหมยผิงเหงื่อแตกพลั่กเหมือนดังสายฝน จนยืนทรงตัวไม่อยู่ต้องใช้มือจับกับกำแพงไว้ เซียวสุรันไม่รู้ว่าเขาโทรศัพท์คุยกับใคร เพียงแต่เห็นว่าหลังจากที่รับสายแล้ว ทันใดนั้นการแสดงออกของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เหมือนเกิดเรื่องฉุกเฉินอะไรขึ้น เธออดไม่ได้ที่จะสงสัย
เย่เฉิน เหมยผิงเหมือนป่วยกะทันหันหรือเปล่าคะ
เย่เฉินเหมือนจะยิ้มแต่ก็ไม่ยิ้ม แล้วกล่าวว่า
ก็อาจจะใช่ คนจิตใจต่ำช้าอย่างเงี้ยไม่ต้องไปสนใจเขาหรอก
เสียงร้องไห้และตื่นตระหนกของเลขาดังมาจากทางปลายสายโทรศัพท์ แต่เหมยผิงหูอื้อจนไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้ว สมองของเขาเต็มไปด้วยสิ่งที่เย่เฉินพูดในตอนนั้น
คุณล้มละลายแล้ว
เหมยผิงเหงื่อแตกพลั่ก เงยหน้าขึ้นด้วยความกลัวจ้องเขม็งไปที่เย่เฉิน หรือว่าเขาจะสามารถรับรู้ล่วงหน้าได้งั้นเหรอ ฉันล้มละลายจริงๆแล้ว เหมยผิงทรุดตัวลงกับกำแพงด้วยสีหน้าที่สิ้นหวัง เย่เฉินมองเขาแวบหนึ่งด้วยสายตาที่เย็นชา แล้วพูดกับเซียวสุรันว่า
พวกเราไปกันเถอะ
เซียวสุรันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเหมยผิง เพราะเธอไม่อยากจะมองคนคนนี้อีกต่อไป จึงหันหลังแล้วเดินจากไป ขณะนี้เองจู่ๆเหมยผิงก็ได้สติขึ้นมา เงยหน้าขึ้นและมองไปที่เย่เฉิน ทันใดนั้นเขาก็ตะเกียกตะกายลุกขึ้นยืน มุ่งหน้ามาทางด้านหลังของเย่เฉิน ขณะที่เย่เฉินกำลังจะขึ้นรถ เหมยผิงรีบเข้ามาหา ดวงตาของเขาแดงก่ำ หายใจด้วยความหอบ จ้องเขม็งมองเย่เฉินอย่างไม่วางตา การปรากฏตัวที่บ้าคลั่งของเหมยผิงทำให้เซียวสุรันรู้สึกประหม่า จิตใต้สำนึกของเธอบอกให้เย่เฉินก้าวถอยหลังไป
แกเป็นคนทำใช่ไหม ทั้งหมดเนี่ย แกเป็นคนทำใช่ไหม
เหมยผิงจ้องมองเย่เฉินพร้อมถามอย่างรีบเร่ง เย่เฉินมองหน้าเหมยผิงแวบหนึ่ง แล้วกล่าวด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยว่า
ไสหัวออกไป
ด้วยโทนเสียงเรียบๆเหมือนกำลังดุหมาตัวหนึ่ง คนมากมายมามุงดูกัน แม่งชิบ นี่มันประธานเหมยคนดังไม่ใช่เหรอ ชายหนุ่มคนนี้แต่งตัวธรรมดา เหมือนผู้คนที่สัญจรไปมา กล้าไล่ประธานเหมยให้ไสหัวออกไปได้ยังไง ไม่อยากอยู่ที่เมืองจินหลิงอีกต่อไปแล้วใช่ไหม อย่างไรก็ตาม ขณะที่ทุกคนกำลังจ้องมองอยู่ เหมยผิงก็ได้คุกเข่าต่อหน้าเย่เฉิน ร้องไห้และพูดว่า
ท่านเย่ ผมผิดไปแล้ว ผมขอร้องปล่อยผมไปสักครั้งได้ไหม
บริเวณโดยรอบเงียบสงัด ทุกคนไม่อยากจะเชื่อสายตาของตนเอง เหมยผิง คนที่มีชื่อเสียงอยู่ในแวดวงธุรกิจก่อสร้างกำลังคุกเข่าต่อหน้าหนุ่มที่ดูธรรมดาเหมือนผู้คนที่สัญจรไปมา แม้แต่เซียวสุหรานเองก็ยังตกตะลึง คิดไม่ถึงเลยว่าเหมยผิงจะคุกเข่าให้กับเย่เฉิน
ท่านเย่ ผมมันสมควรตาย ไม่ควรคิดไม่ซื่อกับคุณเซียวสุรัน ผมผิดเอง ผมจะกลับเนื้อกลับตัว ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปผมจะไม่ทำผิดอีกแล้ว โปรดให้ทางรอดกับผม อย่าเอาผมถึงตายเลยครับ
เหมยผิงพูดไปก็ตบหน้าตัวเองอย่างแรงไปด้วย จนได้ยินเสียงตบดังกังวาน สีหน้าของเย่เฉินเรียบเฉย มองดูเขาตบหน้าตัวเองไป10 กว่าครั้งจนเลือดกบปาก แล้วกล่าวด้วยเสียงเบาๆว่า
ประธานเหมย ผมไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดเรื่องอะไร ท่านเย่ ถ้าหากบริษัทเฉียนเฉิงล้มละลายแล้วไม่เพียงแค่ผมจะไม่มีเงินสักหยวน แต่ผมยังมีหนี้อีกหลายร้อยล้าน ชดใช้ถึงชาติหน้าก็ไม่หมด
เรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นกระทันหัน และมันประจวบเหมาะมากเกินไปที่เย่เฉินเพิ่งจะพูดว่าเขาจะล้มละลาย บริษัทเฉียนเฉิงก็มีข่าวร้ายเข้ามาต่อเนื่อง พรุ่งนี้คงต้องประกาศล้มละลายอย่างแน่นอน บทที่ 134 ทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องบังเอิญ แต่อะไรจะบังเอิญขนาดนั้น เหมยผิงรู้สึกได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับเย่เฉินอย่างแน่นอน เขาจึงไม่คำนึงถึงเกียรติอีกต่อไป และคุกเข่าต่อหน้าสาธารณชน เซียวซูหรันที่ไม่รู้รายละเอียดของเรื่องที่เขาคุยโทรศัพท์ อดสงสัยไม่ได้จึงถามขึ้นว่า
เหมยผิง บริษัทของคุณก็ปกติดีไม่ใช่หรอ แล้วอีกอย่าง ถ้าบริษัทของคุณล้มละลาย มันเกี่ยวอะไรกับเย่เฉินหรอ
เหมยผิงที่คุกเข่าอยู่บนพื้นกล่าวว่า
คุณเซียวสุรัน เมื่อกี้ผมทำให้คุณขุ่นเคืองใจ ผมขอโทษคุณครับ ตอนเนี้ยบริษัทโทรมาบอกว่าลูกค้ายกเลิกสัญญา การร่วมลงทุนก็จะถูกยกเลิก ธนาคารก็เร่งรัดหนี้สิน ผมมาจบแล้ว ขอร้องคุณช่วยพูดดีๆต่อหน้าท่านเย่สักคำได้ไหม ไม่งั้นผมคงไม่มีทางรอดแล้วจริงๆ
เซียวสุรันตกตะลึงไปชั่วขณะ แล้วกล่าวว่า
ฉันคิดว่าคุณเข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะ เย่เฉินไม่ได้มีอำนาจขนาดนั้น
เย่เฉินก็กล่าวด้วยเสียงเรียบๆว่า
เหมยผิง ในโลกเนี้ย ทุกสิ่งล้วนมีผลแห่งกรรม คุณมาขอร้องผมก็ไม่มีประโยชน์ คุณกลับไปคิดไตร่ตรองเอาเองแล้วกัน
เมื่อพูดจบ เขาก็พาเซียวสุรันขึ้นรถไป หลังจากที่เย่เฉินขับรถออกไปแล้ว เหมยผิงก็ยังคุกเข่าอย่างมึนงงอยู่ที่ริมถนน ผู้คนรอบข้างยิ่งอยู่ก็ยิ่งเยอะขึ้น ทุกคนมองเขาด้วยความประหลาดใจ และพูดกระซิบอย่างต่อเนื่อง แต่เหมยผิงไม่สามารถสนใจอะไรได้อีกแล้ว ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป เขาผู้ที่ประสบความสำเร็จจะกลายเป็นเพียงขอทานข้างถนน ไม่สิ ยิ่งกว่าขอทานเสียอีก ไม่เพียงแต่เขาไม่มีเงิน ยังต้องชดใช้ค่าเสียหายจากการผิดสัญญาอีกหลายร้อยล้าน โทรศัพท์ยังคงดังอยู่ ได้ยินเสียงลุกลี้ลุกลนของผู้ช่วยดังมาจากปลายสาย
ประธานเหมย มีโทรศัพท์มาจากบริษัทปล่อยกู้นอกระบบโทรเข้ามา บอกว่าอัตราดอกเบี้ยจะเพิ่มขึ้น10 เท่า แล้วจะมาเก็บหนี้วันพรุ่งนี้ หากคุณไม่สามารถจ่ายเงินได้ก็จะตัดมือขวาของคุณ ประธานเหมย เจ้าของอาคารสำนักงานที่เราเช่าอยู่อะโทรมาบอกว่าจะเพิ่มค่าเช่า20 เท่า ถ้าหากเราไม่จ่ายก็จะให้คุณย้ายออกก่อนพรุ่งนี้ ประธานเหมย
โทรศัพท์หลุดจากมือของเหมยผิงตกลงบนพื้น เขาคุกเข่าลงบนพื้นด้วยท่าทางเศร้าซึม ทันใดนั้น เหมยผิงก็กรีดร้องอย่างดุเดือด
โอ้สวรรค์ คนที่ผมล่วงเกินไปเขาคือใครกันแน่
เขาใช้กำปั้นทุบลงบนพื้นอย่างบ้าคลั่ง ในขณะเดียวกันก็ก้มหัวโขกลงบนพื้นจนหน้าผากมีเลือดไหลออกมา เหมยผิงไม่สามารถยอมรับเรื่องที่กระทบจิตใจขนาดนี้ได้ ทำให้เขาจิตใจแตกสลาย มีฟองไหลออกมาจากปาก ตาลอยแล้วก็เป็นลมล้มฟุบลงไปกับพื้น ขณะที่เย่เฉินกำลังขับรถอยู่ สีหน้าเรียบเฉย เซียวสุรันยิ่งคิดเรื่องนี้ก็ยิ่งรู้สึกแปลก อดไม่ได้จึงถามขึ้นว่า
คุณทำอะไรกับเหมยผิง เขาถึงได้กลัวคุณขนาดนั้น
เย่เฉินพูดเบาๆว่า
ผมไม่ได้ทำอะไรเขา ผมแค่รอคุณอยู่ข้างนอก ผมจะไปทำอะไรเขาได้อะ ผมเดาว่าเขาคงจะล่วงเกินคนไว้มาก คนพวกนั้นก็เลยไม่ปล่อยเขา
เมื่อคิดถึงจุดนี้ เซียวสุรันก็พูดด้วยความโกรธว่า
เหมยผิงคนนี้เป็นคนไร้ศีลธรรม ที่เขาล้มละลายก็สมควรแล้ว
เย่เฉินยิ้มอย่างใจเย็น ควรสมน้ำหน้าเหมยผิงจริงๆ ที่แสมาหาเรื่องตนเอง การล้มละลายก็คือจุดจบที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้ว ถ้าไม่เช่นนั้นก็จะทำให้เขาหายไปจากโลกนี้ เซียวสุรันอุทานเสียงเบาๆแล้วกล่าวว่า
ดูแล้วคงต้องหาผู้ร่วมทุนใหม่แล้ว ไม่รู้ว่าจะหางานออกแบบให้กับออฟฟิศได้หรือเปล่า
เมื่อเย่เฉินได้ยินประโยคนี้ เขาเตรียมที่จะคุยกับหวังตงเสียนเพื่อที่ตี้เหากรุ๊ปจะได้ลงออเดอร์ให้กับภรรยาของเขามากขึ้น หลังจากที่กลับมาถึงบ้านแล้ว เซียวสุรันก็ยังคงพูดคุยกับเย่เฉินว่า ต่อจากนี้ไปจะวางแผนทำงานกันยังไง ทั้งสองคนเพิ่งจะก้าวเข้าประตูบ้าน เซียวฉางควรถูมือของตนเองและเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้า และมองหน้าทั้งสองคนอย่างอึดอัดใจแล้วกล่าวว่า
สุรัน แม่บอกให้ลูกกลับไปทำงานที่บริษัทเซียวซื่อในวันพรุ่งนี้ อะไรนะ
เซียวสุรันตกตะลึง เย่เฉินขมวดคิ้วแล้วกล่าวว่า
พวกเราตัดขาดจากตระกูลเซียวแล้วไม่ใช่เหรอ
เซียวฉางควรมีสีหน้าที่ลำบากใจและพูดอย่างจำใจว่า
แม่ของลูกโดนพวกเขาเป่าหู ในใจคิดแต่เรื่องตระกูลเซียว ดังนั้น
ยังไม่ทันที่เซียวฉางควรจะพูดจบ เซียวสุรันก็พูดกับหมาหลันด้วยความโกรธว่า
แม่ ตระกูลเซียวรังแกพ่อ และยังจะแย่งคฤหาสน์ของเย่เฉิน ทำไมพวกเราต้องกลับไปด้วย